กันค่ะ กินข้าวกับหยังเนาะน้องไอ้คุณอุทัย สวัสดีคุณชนานันท์ค่ะ ไล่เลยแม่ ไล่โลด ถ้าอีหยังขึ้นมามันก็จะโอเคอยู่เด้คันได้ไล่สดกันเนาะค่ะเนาะน้องน้อยก็อยากให้ไล่กันเนาะส้มตำมะละกอหามๆเลยแซ่บๆเลย จะตำฮู ค่อยได้ไลฟ์สดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ลงถ้าไลฟ์สดก็ดีนะคะ คุณแสงจันทร์ เปิดจ้า ดีก็ไปนั่งอยู่ผู้เดียวว่าจักดอก ทำหน้าที่ของเราเนาะค่ะเนาะเฮาก็เฮ็ดหน้าที่เฮาได้มาก ผ่านมาแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดได้แม่ อยากให้ไล่อยู่ดอก อยากให้ไล่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าแม่ดาว ขอบคุณนะคะที่มาส่ง กำลัง พี่ร้อยเอ็ดน้องตัวเอก็สวัสดีพี่ร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้าแม่นิยมแม่นิยมก็สวัสดีจ้าน้องร้อยเอ็ดค่ะ น้องร้อยเอ็ดก็สวัสดีแม่นิยมแม่นิยมก็สวัสดีไหนก็เดินทางผ่านมาก็แวะเข้ามาทักทายน้องน้อยคนหล่อได้นะคะ สามหาวเลยได้พี่น้อง <laughs> สามหาวสี่แล้วแม่ดาว น้อยง่วงนอน พอร้านมีเหตุงานบ่จ้ามีงานบ่จ้า โอ้ย <laughs> แม่ดาวหามง่วงน้ำเด้อพี่ๆน้องๆค่ะ เปิดบ้านแล้วก็แวะเข้ามาให้กำลังใจได้นะคะ จูเอสวัสดีค่ะ คุณอุบล บุตรเพชรสวัสดีค่ะกำลังรับชม คุณเสงี่ยมบุญนง มาให้พ่อและแม่นะน้องแขกนะดูแลตัวเองเด้อ เป็นอะไรขึ้นมาเราก็ สวัสดีค่ะแม่เพชรแม่นิยมก็สวัสดีแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ เข้ามาทักทายให้กำลังใจได้นะคะ เอิ้นโมมาให้แน่เนาะไล่ AI ไปเรียกมาให้แน่สิมาให้นั่งเว้าคนเดียวมาสิได้ ไปแต่น้องอายน้องแค่จ้างานหลายครับช่วงนี้พอรันบอกงานหลายครับ ดีแล้วค่ะงานหลายเฮงเฮงปังปังเนาะค่ะเนาะ งานหลายเลย <laughs> สวัสดีจ้าน้องจูเอ สวัสดีค่ะคุณเสงี่ยมบุญนงค่ะคุณเสงี่ยมกำลังรับชมค่ะจ้าคุณเสงี่ยม น้องจูเอก็สวัสดีคุณเสงี่ยมคลิปเดียวกะหายากอยู่เสี่ยวใส่มาลงหลาย <laughs> เป็นหนีคนนะ ว่าท่านลงคลิปเลยมื้อนี้นะ ไปหาเลาะทางไหนจ้าแม่ถึงได้นอน <laughs> ดึกป่านนั่นสุพลก็เลยไปนั่งซักผ้าซะเลย หาบ่เจอก็เลยไปนั่งซักผ้า แล้ววันหน้าก่อนเนาะวันหน้าก่อนเนาะจะได้เข้าไป พรนลินทร์ กันเพชรกำลังรับค่ะ เปิดจ้านะ ไลฟ์สดก็ดีนะคะ คุณแสงจันทร์เนาะ ถ้าไลฟ์สดมันก็จะมีผลดีนะคะ โลดก็ไปให้กำลังใจกันนี่แหละ สักครึ่งชั่วโมงก็ยังดี ทำหน้าที่ตัวเองไปโลด ไลฟ์โลด ดาวนะคะเนาะ แม่ดาวก็สวัสดีค่ะพ่อรัน กินข้าวเที่ยงกันหรือยังเนาะ ทุกๆ ท่าน กินข้าวเที่ยงกันยังเนาะ สวัสดีค่ะ ทั้งสี่ดวงตาค่ะ ขอบคุณนะคะพ่อรัน พ่อรันก็สวัสดีน้องน้อยครับ สวัสดีค่ะ ทายให้กำลังใจกัน สวัสดีกัน ส้มตำมะละกอหามๆ เลย แซ่บๆ เลย จะตำหุ่งจ้ะ เอง ไลฟ์โลดแม่นิยม ที่เป็นหยังคะแหละ เดี๋ยวเขาจะว่าคนนี้เขาขยันทำงาน แม่เพิ่งตื่นลูกขึ้น ค่ะ แม่ดาวกำลังรับชมค่ะ สี่ดวงตาแต่เห็นแต่แค่สองดวง เอิ้นหมู่มาให้แน่เนาะ ไล่ AI ไปเรียกมาให้แน่ สิมาให้นั่งเว้าคนเดียวมาสิได้ ไปแต่น้องอายน้องแค ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีน้องดาวค่ะ แม่นิยมก็สวัสดีน้องดาว แม่ดาวก็สวัสดีพี่ชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกทั้งเก้าดวงตาเด้อ น้องน้อยก็สิได้ลงไลฟ์แล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> สวัสดีทั้งสี่ดวงตาค่ะ สี่ดวงตาก็เห็นแค่ สวัสดีน้องน้อยค่ะ เปิดเวทีให้น้องน้อยนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะคะ เพื่อนๆ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ จักสิเว้าหยัง ง่วงนอนแล้วได้แม่ดาว สะเดาก็ร่วงเบิดแล้วบ่แม่ การเชื่อมต่อช้า เพื่อนท่านไหน โอ้ย น้องไปนำบ่ค่ะ ยัง <laughs> นัวเนียอยู่เพิ่นว่า แก้คิว แม่เพชรบอกให้พ่อใหญ่ AI ว่า AI ไปดันเพื่อนมาให้เด้อ มาอยู่คนเดียวไม่ได้นะ บอกว่า น้องน้อยบอกว่าไปดัน พ่อรันกินข้าวยังเนาะ แม่ดาวกินข้าวเที่ยงกันหรือยัง สวัสดีคุณ สวัสดีครับแม่ดาว พ่อรันก็สวัสดีครับแม่ดาว ไม่เห็นเตือนเหรอ บ่เห็นเตือนขึ้นมาแม่นบ่ แม่นว่าอยู่พี่น้องน้อยก็ว่าคือเงียบแท้ มื้อนี้รู้สึกเงียบๆ เข้ามาทักทายให้กำลังใจน้องน้อยแหน่เด้อจ้าเด้อ พี่ๆ น้องๆ เราก็ <coughs> มาไลฟ์ยืนยัน แม่ดาวห้ามง่วงนอนนำน้องน้อยเด้อ สามหาวสี่หาวแล้วล่ะ มาทักทายให้กำลังใจกันค่ะ 11 โมงโดยประมาณเนาะค่ะเนาะ แขกกินข้าวหรือยังเนาะ อันนี้น้องจูเอถามว่าพี่แขกกินข้าวหรือยัง สวัสดีน้องแขกค่ะ แม่นิยม ลงไลฟ์ก่อนดีกว่า มัน 39 แล้ว 10 นาทีนะ บ่มีผู้ใดเข้ามาเลยได้เมื่อกี้นี่เนาะ ก็เลยบอก AI ไปดันมาให้แน่ บอก AI ไปดันมา น้องน้อยบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยบ่เห็นพ่อใหญ่สุพล <laughs> บ่เห็นคุณ โอ้ย น้องน้อยก็มาไลฟ์ยืนยันตัวตน เปิดค่าการมองเห็นค่ะ ยืนยันตัวตน เปิดค่าการ ไลฟ์ไปเลยได้ เปิดค่าการมองเห็นตัวเองด้วยจ้า น้อง คุณอุทัยบอกว่าไลฟ์ไปเลยจ้า เปิดค่าการมองเห็น มองเห็นค่ะ สวัสดีค่ะแม่ดาว แม่ดาวกำลังเข้ามา โปรไฟล์เข้ามาเลยนะ กันนะคะเนาะ น้องจูเอกับ บ่เห็นเตือนบ่มื้อนี้ น้องจูเอ เยอะไปเลย น้องน้อยก็ลงเยอะ สวัสดีน้องร้อยเอ็ดจ้า คุณร้อยเอ็ด น้องชนานันท์ น้องจูเอก็สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ การเชื่อมต่อช้า มื้อหลังสิบ่มีลง <laughs> ลงไปโลดแม่ แล้วก็หาเอาใหม่ได้คือเก่าแหละ สวัสดีน้องร้อยเอ็ดค่ะ มีเยอะก็ลง คือว่าเปิดดวงตาให้ได้ คอมเมนต์เข้ามาทักทายได้เด้อค่ะเด้อ พี่ๆ น้องๆ เข้ามาทักทายน้องน้อยได้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะ คุณอุทัย แม่นิยมก็สวัสดีคุณอุทัยเนาะค่ะเนาะ แม่นิยมก็สวัสดีคุณอุทัย แวะเข้ามาทักทายได้เด้อค่ะเด้อ มาทำงานให้ AI เนาะค่ะเนาะ ทำหน้าที่ของเราเนาะค่ะเนาะ ตอบจ้า น้องแค่นอนกับไผแหละน้องแค่ น้องแค่อยู่กับไผแหละ น้องอายคนเก่งขึ้นไลฟ์แล้วหลับเลยตุง ไผไปปลุกแม่ <laughs> ไผไปเรียกคือตื่นน่ะ น้องแขกก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ คุณพ่อและก็คุณแม่ คนคนเดียวกัน วันนี้คือเงียบไม่ค่อยมีคุณอุบลนะคะนะคุณอุบลกำลังรับชมค่ะทอดกุนเชียงค่ะเอาอ่านไม่ทันเนาะคุณอุทัยน้องน้อยอ่านไม่ทัน สวัสดี น้องน้อยบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยบ่เห็นพ่อใหญ่สุพล <laughs> บ่เห็นคุณเห็นโปรไฟล์2เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกแม่เนาะ แม่ก็บ่ค่อยดีเด้อมื้อนี้แม่เพชรก็บ่ค่อยดีน้องแขกก็บ่ได้ค่อยดีแม่เพชรกำลังรับชมค่ะแม่เพชรกำลังรับชมเนาะ <laughs> แม่นิยมบอกจ้าแม่ <laughs> คันบ่ได้มีงานกันไล่เลยแม่มาเว้ากับหมู่กับพวกกันนี่ที่แวะมาทักทายสวัสดีค่ะน้องชนานันท์เนาะค่ะเนาะน้องชนานันท์ เข้ามาแล้วสวัสดีจ้ามา แต่ละคนเนาะค่ะเนาะจักสิรวยคือจักสินอกเนาะค่ะนอกยกที่เท่าใดเนาะยกที่ไก แม่ดาวกินข้าวเที่ยงไปเนาะแม่ดาว กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะคุณเสงี่ยมขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะ